ทุกคนครับถ้าคุณเอาเงิน 10,000 ไปลงทุนในหุ้น คุณลองคิดเล่นๆนะครับว่าขาดทุนได้เท่าไหร่ บางคนอาจจะบอกว่า 1,000 บางคน 3,000 บางคนอาจจะบอกว่าเสียได้หมดเลย 10,000 ไม่เป็นไร แล้วถ้าเป็นเงินแสนล่ะครับ คนที่บอกว่ายอมเสียได้ 10,000 พอมาเป็น 100,000 บาท ยอมเสียได้เท่าไหร่ครับ ได้หมดแสนเลยหรือเปล่า คนเราครับมักจะประเมินความเสี่ยงของตัวเองสูงเกินไป ซึ่งความเสี่ยงจริงๆนะครับจะไม่ได้ดูกันเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจริง ๆ แล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเงินลงทุนของคุณหายไป 30%ภายใน 1 สัปดาห์ คุณจะทำอย่างไรครับ คุณจะขายทิ้งทันที คุณจะอยู่เฉยๆ หรือว่าคุณจะซื้อเพิ่ม ถ้าคุณขายทิ้งทันที แสดงว่าเงินก้อนเนี่ยครับมันสำคัญกับคุณ หรือคุณอาจจะหมดศรัทธาในหุ้นตัวนี้แล้วก็ได้ แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆ คุณอาจจะยังเชื่อมั่นในหุ้นตัวนี้ แต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แต่ก็อาจจะยังไม่มีความเชื่อมั่นมากพอที่จะซื้อเพิ่ม แต่ถ้าคุณซื้อเพิ่มครับ แสดงว่าคุณศรัทธาและเชื่อมั่นในหุ้นตัวนี้ และคุณก็ยังมีเงินเหลือที่พอจะซื้อมันได้ แล้วลองคิดตามอีก step นะครับ เงินก้อนเนี้ยสำคัญกับคุณขนาดไหน ถ้าเป็นเงินที่เหลือเพื่อเตรียมเอาไว้ลงทุนโดยเฉพาะแบบนี้โอเคเลยครับ แต่ถ้าคุณโยกเงินจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมาลงทุน เช่นเงินค่าบ้านค่ารถค่าเทอมลูก แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าลงทุนครับ แต่คุณกำลังเอาอนาคตมาเดิมพัน เพราะฉะนั้นครับระดับความเสี่ยงที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าคุณรับความเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่มันคือสิ่งที่คุณจะทำครับหลังจากที่เงินจำนวนนั้นหายไปจริง ๆ ซึ่งหลายคนครับอาจจะเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่เคย ก็ลองแบ่งเงินไปลงทุนดูนะครับ ส่วนจะแบ่งไปลงทุนเท่าไหร่ ลองใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากผมดูนะครับ ผมใช้เทคนิคที่ว่าเงินที่เราเอาไปลงทุนนั้น ต้องเป็นจำนวนเงินที่เราไปลงทุนแล้วนอนหลับได้ หมายความว่าเราจะไม่คิดฟุ้งซ่านเรื่องการลงทุนก่อนนอน และเราจะไม่เสียสุขภาพจิตจากการลงทุนครับ การลงทุนที่ดีครับคือลงทุนในสิ่งที่ตัวเองรู้และสบายใจ และจำนวนเงินที่คุณขาดทุนได้ คือจำนวนเงินที่คุณเสียไปแล้ว จะไม่สร้างผลกระทบต่อชีวิตคุณและคนรอบข้างครับ ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุน